โอ้ยยิงยากอ่ะ มันเยอะด้วยท็อปทำไงดีวะ
เยอะอ่ะ
เออ มันเยอะอะ ท็อปทำไงดี
เห็นระเบิดที่ข้าถืออยู่ว่า
เอาไอ้สัส แสบตา อย่าใช้นะระเบิดนั่นแหละ โอ้โห โอ้ยบอกว่าอย่าใช้ โอ้โห ไอ้ท็อปไดโนเสาร์มา ไดโนเสาร์ยิงจรวดมาแล้ว
กดดิ เยอะ
โอ้ย
เออ
เราใกล้จะถึงฝั่งแล้ว ใช่ไหมคุณท็อป
ใช่ว่ายิงทำไมเนี่ยไอ้ไม่ต้องยิงเดี๋ยวตาย
คุณท็อป ที่มือคุณคืออะไรครับ
มันคือระเบิดระเบิดชั้นดีระเบิดพีชีพ กดแล้วครับ
โอ้ย
โอ้เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย ลงได้แล้วเออลงได้แล้ว โอ้ยอะไรวะเนี่ย
คุณท็อปคุณขวางระเบิดเลย คุณขวางสไนผมทำไม โอ้โห อาวุธเยอะอย่างนี้เจอบอสแน่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย I see you I see you อุ้ย เอื้อ <laughs> โอ้ย จะตายแล้ว โอ้ย โอ้โห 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 ท็อป เอื้อ <laughs> คุณท็อป คุณยิงผมไหมอ่ะ
อะไรวะเนี่ยลูกอะไรวะเนี่ย
ท็อปมันเยอะมากเลยทางข้างหน้าทำไงดีคุณท็อป
ทำไงดีอ่ะเออมันเยอะมากเลยต้องกดแล้วแหละ
เออ กดอีกแล้วโอ้ย
ไอ้เหี้ย
คุณท็อปเราลองเปลี่ยนมาใช้วิธีอื่นไหม
ผมไม่ไม่ต้องแล้วแหละมาอีกแล้ว
โอ้ย มันแสบตานะคุณท็อป นกมาอีกแล้วคุณท็อปอย่านะครับ อย่านะ ผมเคลียร์ได้ โอ้ย
อุ้ยลวกเป็นขนเลย
โอ้ คุณท็อป เฮ้ยคุณท็อป ผมติดบั๊กอ่ะ คุณท็อป
คืออะไรติดบั๊ก
ติดบั๊กอ่ะผมจมดินอ่ะ
อย่าเพิ่งเดินนะมาอันเลยอะไรอย่าเพิ่งนี่อันเลย
มาแล้วโอ้โหมังกรครับคุณท็อป คุณท็อปมังกรครับ
อะไรวะเนี่ย
มังกรครับ บอสแล้ว
จะมังกรเลย
ขณะนี้ก็มาถึงบอสใหญ่ของเราแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมังกร
ฆ่าไปแล้วเอง อุ้ยจะยิงข้าทำไม
เฮ้ยรองเท้าเอื้อ คุณท็อป
อะไร
รองเท้าเห็นไหม
เฮ้ยรองเท้ามีสปริง
เฮ้ยอย่าเก็บอย่าเก็บหมดอย่าเก็บหมดอย่าเก็บหมด
เก็บดีครับ เอาเก็บหมดเก็บหมดไปแล้วอ่ะ
เก็บหมดอ้าวงานเข้าเอ้ย
มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย
ดอกใหม่
กระโดด
โอ้โหโดดสูง
โห มันกระโดดสูงวะ
คุณท็อป
เนี่ยโดดไปแล้ว
เออมันโดดสูงมากเลย
พุ่งพุ่งพุ่งทะยานสู่ท้องฟ้า
<laughs> พี่ตูนอยากเห็นคนไทยบินได
เราจะบินไปด้วยกั้น
เออ โอ้ย
สูงไปแล้ว
มังกรมังกรไม่ป่ามันแล้ว โอ้ย
เหี้ย
อ้าวเฮ้ย
อะไรวะ
เออ
เสียงใครวะเสียงใครวะ
เสียงใครอ่ะเสียงใคร
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงเสียงใคร เสียงมังกรเสียงมังกรแน่เลยคุณน้อง
เสียงใครวะ
มังกรด่าเราด้วย
เอ็งอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว โอ้โหท็อป เดี๋ยวนะโดดขึ้นก่อนอ่ะ มังกรอยู่ไหนอ่ะ เอื้อ ท็อป เดี๋ยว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 
อะไร
<laughs> โอ้ยโหมังกร มันมาแล้ว เอื้อตาย
เอ้ามาปังกระสุนทำไมเนี่ย
<laughs> ท็อปใช้สไนเหรอ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลือดมันไม่ลดเลยวะ
เอื้อ เฮ้ยท็อป ยิงไอ้นี่ได้ ยิงไอ้เนี่ยพวก สิ่งก่อสร้างอ่ะยิงได้
เออจริงด้วยว่ะมันพังจริงด้วยมันยิงให้หมดเอง
อู้ยจังไรมาก
โอ้
ใครมันพูดวะ
มังกรมังกรมังกร
อ๋อมังกรมันพูด
มังกร มันบอกว่าเรายิงมันแล้วโอ้โหสุดยอด กำรองเท้าหมด
นี่นี่ต้องใช้นี่ยิงมันเนี่ยมาดูดิ มาดู
ใช้อะไรยิง
ดูโดดข้างบนดิเนี่ยต้องใช้เนี่ยยิง
ไหนวะ
เห็นเนาะ
อ๋อเห็นแล้ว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 หน้าไม้อะ
โดดมาโดดขึ้นมาข้างบนน่ะ โอ้ยพังเลยเห็นไหมเนี่ย
เอา
เฮ้ย
เอา
โอ้
ตอบ
เอาเลย
เฮ้ยเจอหน้าไม้แล้วเจอหน้าไม้แล้วเดี๋ยวไปเอาให้
โทษที
โอ้ เฮ้ยถึงแล้ว กดอะไรวะ F เยี่ยม เฮ้ยท็อปพังไหมเนี่ย
เอาพังเลย
พังไหม โอ้โหความหวังหมดสิ้นแล้ว เออโอ้โหมังกร
เหี้ยลืมกด
เอ้ามังกร คุณท็อปมังกรลืมกด
เอ้ย
โอ้
เอ้ยมันหมดแล้วอ่ะหน้าไม้อ่ะ
เออคุณท็อป
อ๋อมีแล้วมีแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตาย เฮ้ยโอ้โห คุณท็อปเลือดมันเหลืองแล้ว
เรื่องมันไม่ลดเลย
เก็บอะไรอ่ะ
ยิงโดนไหมเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยเก็บอะไรได้
เอาอีกลูกโดนไหมไม่โดน
หน้าไม้เหรอ
โอ้ย
มันคืออะไรหน้าไม้เนี่ย มีให้เก็บด้วยคุณท็อป
ใครเข้ามาวะ
เห็นป่ะ
ใครเข้ามาวะ
โอ้ยตกแล้ว ตาย
เพื่อนจะตายวะ
ท็อปยิงมันดิ
เหี้ยเอ้ย
หน้าไม้มีไว้ไหมเอามังกร เอื้อ เอื้อเอา
โอ้เมื่อไหร่จะตายวะ
เอ้ยเจอหน้าไม้แล้ว โอ้ยเมื่อไหร่มังกรจะตาย
เย็ดแม่
เอากำ คุณท็อป มันยิงได้นัดเดียวอ่ะ ต้องเก็บแล้วก็มายิงอ่ะท็อป ไหนดูดิถ้ายิง
เล็งยากอ่ะ
ถ้ายิงโดนแล้วมันเลื่อนรถแค่ไหน เอื้อโอ้โหพัง ทำ
แล้วมันพังบ่อยเหรอวะ
โอ้ยท็อป ยิงไหมวะ ท็อป game over เลย
เอาใช่
ไอ้สัส
แล้วเมื่อไหร่จะจบเนี่ย
เอื้อโอ้โหชน กระโดดไปชนมังกร โอ้ย ท็อปไอ้หน้าไม้นั่นน่ะต้องเก็บกระสุนเว้ย
อยู่ไหนวะหน้าไม้อ๋อ
ต้องเก็บกระสุนก่อน
เออดูแล้ว
โว้
โอ้ยเย็ดแม่
<laughs> มังกรถึงขั้นร้อง
นี่มังกรมันหนัก
ถึงขั้นร้องเลยมังกร
เหี้ย เว้ยเอ้ยพลาดไปกู
โอ้โหท็อป เมื่อกี้ยิงหน้าไม้ไปใช่ป่ะ
ฮะ
เลือด
หาย
เออ
ลดเยอะอะ
แล้ว
เลือดลดอย่างเยอะอะ
รองเท้าหมด
เฮ้ยมันใกล้ตายแล้วท็อป
เอ้ยโผล่หน้ามาตรงรองเท้าหน่อยดิมันมันดูให้ดูอะไร โผล่หน้ามาตรงรองเท้าหน่อย
ดูอะไร
ให้ดูอะไร
ดูอะไร
ไม่โผล่ไม่ได้โดนดูนะนี่ไง
เอื้อ มีอะไรมีอะไร
เนี่ยเนี่ยแหละ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เราก็ต้องช่วยเจ้าหญิงจากมังกรนั่นแหละ เหมือนมาริโออ่ะ เคยเคยเล่นแบบมาริโออ่ะ นี่กระโดดมงเห็ด
ไอ้สัตว์เอ้ย
นานไง
เว้ยเอ้ยเนี่ย
โอ้โหเพลงล็อกโดนใจ อย่างนี้ค่อยมีอารมณ์หน่อย
เนี่ย
มีอารมณ์เล่นโอ้โห ท็อป โอ้โหเข้าปากเข้าปากมังกร อ้าวตก ตกโลก
อยู่ไหน
ยิงมันคุณท็อป
โอ้ยพังเลยแม่งเอ้ย
ยิงมันเอา เฮ้ย
พังแล้ว
ท็อปไอเนี่ยคืออะไรอ่ะ
ฮะ
ค้อนตีหัวมังกร
อะไรนะจบแล้วอ่ะ
<laughs> ท็อปเมื่อกี้เก็บค้อนตีหัวมังกรได้
ใช่เหรอ
แล้วก็จบเลย
เอ้ามีงี้ด้วยไหม
ไอ้
<laughs>
เหี้ยโดนเต็มเลย
เออเอ้ย
อะไร โอ้โห
เอ้ย
ด่านใหม่ จากปราสาทเก่าๆ อะไรเนี่ย ทำไมเป็นอย่างเงี้ย อ้าวท็อป อาวุธต้องหาใหม่หมดเลยอ่ะ
เออพักก่อน พักก่อน
เออ พักก่อนดีกว่า ครับสำหรับวันนี้ ผมและ คุณท็อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากเกมนี้ไว้ด้วยครับ Serious Sam สอง นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ อ้าว รีบออกเหรอ
เอาเออออก
<laughs> รีบออกอ่ะท็อป โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดี